วิธีการสมัครเว็บ BMCLUB นะครับขั้นแรกนะครับกดข้างล่างครับผมคำว่าสมัครสมาชิกนะครับกรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับกรอกเสร็จแล้วกดยืนยันครับผม ทางเว็บไซต์นะครับก็จะถามหารหัส OTP ซึ่งรหัส OTP เขาจะ ส่งมาให้เราทางข้อความนะครับจากนั้นกรอกเลข4ตัวที่เขาให้มาเข้าไปจากนั้นกดยืนยันนะครับแล้วก็มาเข้าสู่การตั้งรหัสผ่านนั่นเองนะครับตั้งรหัสผ่านง่ายๆของเราเลยนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็กรอก เลขบัญชีนะครับตัวบนเป็นเลขบัญชีของเรานะครับข้างล่างเป็นชื่อบัญชีของเรานะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับเราก็กดยืนยัน นะครับจากนั้นนะครับก็จะทำ มาหน้าจอ นี้นะครับเราก็ต้องทำการเปิด User เว็บพนันของเรานะครับก็กดที่ฝากเงินนะครับขั้นต่ำ300 บาทนะครับกดยืนยันนะครับผมขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งยืนยันนะครับมาขั้นตอนนี้ไปที่แอป Mobile Banking ของเรานะครับ Copy ก่อน Copy เลขบัญชีนะครับบัญชีที่เขาแจ้งมาจากนั้นก็เข้าไปที่ Mobile Banking ของเรานะครับโอนเงินตาม เลขบัญชีที่เขาให้มานะครับ ดังในตัวอย่างนะครับ300 บาท โอนไปนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับมากลับมาหน้าจอนี้ครับมากดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่กี่วินาทีก็จะทำรายการสำเร็จนะครับผมเมื่อทำรายการสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถเข้าเล่นเว็บ BMCLUB ได้เลยนะครับขอให้เพื่อนทุกคนสนุก และเฮงๆครับผม
พูดกันไม่แค่ได้แบบแค่ได้แบบมันรู้สึกดีมากกว่าอะไร